สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาหลายปีเลยนะครับ น่าจะ 2-3 ปีได้นะครับ ก็น่าจะคลิปสุดท้ายที่ผมลงก็น่าจะเป็นตอนสอบสามัญวิศวกรได้นะครับ แล้วก็มีการแชร์ความรู้แบ่งปัน กับเพื่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่ว่างเลยนะครับ ก็ทำงานยาวเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเพื่อนพี่น้องที่ติดตามนะครับสบายดีไหมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ลองพิมพ์ พูดคุยซักถาม กันได้นะครับ ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถามว่าจุดประสงค์ที่ผมกลับมาทำคลิปวิดีโอเพื่ออะไรนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ 1 ก็คือเพื่อให้ความรู้วิศวกรรมโยธากับทุกๆคนนะครับ กับน้องๆที่กำลังอยากจะเตรียมตัวเรียนวิศวกร โยธานะครับ น้องๆที่กำลัง จะจบออกไปแล้วไม่รู้จะเตรียมตัวยังไงนะครับ แล้วก็จะทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยครับ คือผมก็จะให้คำแนะนำเท่าที่ผมจะให้ได้นะครับ อันนี้ไหนที่ผมไม่รู้ก็ต้องบอกไม่รู้นะครับ แต่ก็จะ พยายามบอกให้มากที่สุดเท่าที่จะบอกได้นะครับ เผื่อมันจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนเนาะ แล้วก็อีกจุดประสงค์หนึ่งนะครับ ก็คือตอนนี้ผมรับ เป็นที่ปรึกษานะครับในการก่อสร้างนะครับ อย่าง หลักๆเลยก็จะเป็นการก่อสร้างบ้านเป็นหลักนะครับ เพราะว่าผมตั้งแต่เหตุการณ์แผ่นดินไหวมาเนี่ย ผมก็รู้สึกว่า มีเจ้าของบ้านหลายๆท่านนะครับ ก็น่าสงสารนะครับ เพราะว่าการก่อสร้างไม่ได้มาตรฐานนะครับ เนื่องจาก การก่อสร้างตอนแรกๆเนี่ยขาด เขาเรียกว่าขาดวิศวกรหรือว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเข้าไปช่วยดูแลในส่วนนี้นะครับ ผมจะบอกอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย การก่อสร้างเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนน่ะ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือว่าปรึกษาวิศวกรเนี่ยตั้งแต่เริ่มโครงการเลยนะครับ ผมไม่อยากให้ทุกคนมารอที่จะเก็บหรือว่าตรวจสอบอีกทีตอนโครงการใกล้เสร็จแล้วนะครับ อันนั้นจริงๆมันแทบจะดูอะไรไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นก่อนจบโครงการที่เราเห็นกันเวลาส่งมอบอะไรเงี้ย อันนั้นน่าจะเรียกว่าเก็บความสวยงามมากกว่านะครับ แล้วก็รอยร้าวอะไรนิดหน่อยนะครับ ที่มันตาเห็นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ตามองไม่เห็นนะประมาณ 80-90% เนี่ย คือหัวใจหลักของมันเนี่ยถูก ปิดไปหมดแล้วนะครับ ตั้งแต่ฐานเสาเข็มฐานรากเสาคานโอ้เยอะมากมายนะครับ รวมถึงเหล็กอะไรต่างๆ ที่มันเสริมอยู่ในโครงสร้างของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดูตั้งแต่ต้นนี้เราก็ไม่สามารถดูได้แล้วนะครับ จริงๆมันก็มีวิธีการดูนะครับ แต่ว่ามัน ออกจากแนว มันเป็นไปได้ยากนะครับสำหรับ ชาวบ้านเนาะหรือว่าสำหรับคนที่มีงบประมาณไม่สูงมากนะครับ แต่ผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ยอมนะครับ ที่จะ จ้างหรือว่ายอมที่จะหาที่ปรึกษาเข้ามาในโครงการบ้านของตัวเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องตลอดเวลาก็ได้นะครับ หมายถึงว่า เดือนละ2ครั้งอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า ทุกๆส่วนการก่อสร้างอย่างเช่น ฐานรากเข้ามาตรวจสอบ1ครั้ง เสา1ครั้ง หรือว่าเทคาน1ครั้งพื้น1ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ที่ว่าตอนตกลงตั้งแต่แรกเลยนะครับว่าจะตกลงกันยังไงนะครับทีนี้เราก็จะมั่นใจได้แล้วนะครับว่าบ้านของเราเนี่ย ก็ถูกสร้างตามหลักวิศวกรรมนะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้มันจะไม่เกิดเหตุหรือว่ามันจะไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งเราอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าผมสร้างมาตั้งนานไม่เห็นเป็นไรเลยไม่ต้องไปเชื่อวิศวกรอะไรมากหรอกมันก็มีนะครับ ก็ถูกครับก็ไม่ต้องเชื่อก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดปัญหามาสุดท้ายแล้วเราก็ต้องใช้วิศวกรเข้าไปตรวจสอบอยู่ดีนะครับแล้วก็อาจจะค่าใช้จ่ายที่ตามมาเนี่ยมันจะมากมายมหาศาลขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเราจะเห็น ล่าสุดเนี่ยครับที่มีกรณีแผ่นดินไหวใช่ไหมครับแล้วเกิดตึกถล่มขึ้นมาตึกหนึ่งนะครับ นั่นแหละครับก็บางครั้งผมก็อยากจะบอกว่า เวลามันไม่เกิดเหตุการณ์เนี่ยคนเราก็จะไม่ตระหนักถึงนะครับ มันเหมือนว่าน้ำลดตอผุดนะครับ ถามว่าวันนี้รับไหวก็ไม่ใช่ว่าวันหน้าจะรับไหวนะครับบ้านหรือว่าโครงสร้างเนี่ยเราไม่ใช่สร้างวันสองวันหรือว่าสร้างอยู่แค่ปี2ปี บางครั้งเราอยู่ไปตลอดชีวิตของเรานะครับหลายสิบปีนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่อยู่ข้างในนั้นมันจะทนได้สักเท่าไหร่นะครับ ดีกว่าไหมถ้าเราเข้มข้นตั้งแต่แรกเข้มข้นตั้งแต่การก่อสร้างแรกแรกๆนี้ครับมันจะดีกว่าแล้วก็เราก็จะสบายใจได้ในระยะยาวนะครับอันนี้รวมไปถึงการต่อเติมอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับการต่อเติมนี่ผมก็รับเข้าไป ช่วยแอบตรวจสอบให้ได้นะครับหมายถึงว่าก็เรากำลังจ้างผู้รับเหมามาแล้วก็กำลังจะทำ ลักษณะนี้อย่างเงี้ย มันจะเป็นยังไงนะครับไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ ลอง ทักมาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งก็คือว่าอย่างเช่นช่วงเนี้ย เวลา เราจะไปซื้อบ้านใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยทางโครงการเขาบอกว่าจะมีการ มีโครงการที่กำลังก่อสร้างอยู่อย่างเงี้ยเราก็จะพาเราเข้าไปดู ว่าโครงการบ้านตัวอย่างที่กำลังก่อสร้างเนี่ยเป็นยังไงอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเราไม่มีความรู้เนี่ยเราก็จะไม่รู้นะครับว่าเขากำลังทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยอันนี้ผมก็ยินดีไปเป็นเพื่อนอธิบายว่าขั้นตอนตรงเนี้ยมันเป็นยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ลอง ทักมาพูดคุยสอบถามได้นะครับว่าจะเป็นยังไงกัน เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับว่าเพจผมเนี่ยสามารถทักมาได้เลยนะครับในนี้อยู่ข้างใต้คลิปนี่แหละครับก็ทักมาพูดคุยกันได้นะครับ ว่าทักมาปรึกษาอะไรกันได้นะครับหรือว่าถ้าอยากจะให้เข้าไปดูหน้างานอะไรเงี้ยก็ลองคุยได้นะครับ ทักมาได้นะครับก็ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับไว้เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตแล้วก็ให้ความรู้กับ ทุกๆคน เรื่อยๆนะครับก็สวัสดีครับ